สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอธิติจากข่าวสไตล์ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมา รู้จักกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ MG Sales ประเทศไทยนะครับก็คือ All New MG5 ครับ ความเปลี่ยนแปลงนั้นต้องบอกว่าใหม่หมดจดเลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านท้าย เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดีไซน์มาในสไตล์คูเป้ดีไซน์นะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือจะมองเห็นว่าเป็นคล้ายกับรถสปอร์ต2ประตูแต่ว่ามี4ประตูนะครับ แม้ว่าจะมีดีไซน์เป็นแบบคูเป้นะครับแต่ว่าการเข้าออกขึ้นลงรถก็ยังสะดวกอยู่นะครับเข้าไปนั่งเรื่องของพื้นที่เหนือศีรษะ เรียกว่าพอมีพอเพียงพอให้สะดวกสำหรับการเดินทางในระยะใกล้หรือระยะไกลก็แล้วแต่ครับ เรื่องของดีไซน์นะครับเนื่องจากเป็นคูเป้ดีไซน์ส่งผลให้หลังคานั้นลาดเทสอดรับกับกระจกบานหลังจนกระทั่งถึงฝากระโปรงท้ายนะครับที่ สั้นนะครับแต่ว่ามีการดีไซน์ให้เป็นเรื่องของ ducktail หรือว่าตูดเป็ดเล็กๆส่งผลในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ครับ ภายในห้องเก็บสัมภาระก็ วางใหญ่เลยนะครับก็ถือว่ามีพื้นที่เพียงพอที่เราจะเก็บกระเป๋าสัก 3-4 ใบใบใหญ่ๆทำให้เราเดินทางได้ ค้างแรมได้สะดวกสบายครับ นอกจากจุดเด่นที่มีดีไซน์โดยรวมเป็นแบบคูเป้ดีไซน์นะครับด้านหน้าราดเทลงมาจุดเด่นที่สำคัญก็คือเรื่องของกระจังหน้าหรือว่าเป็น signature ใหม่เลยนะครับ Digital Burning Grille จะเห็นแนวผิวไหวของเส้นสายซึ่งจะถูกส่งต่อนะครับไปยังผลิตภัณฑ์ของ MG รุ่นต่อๆไปด้วยเราจะเริ่มเห็นจาก MG5 เป็นรุ่นแรกครับสำหรับกระจังหน้าแบบนี้ ความเปลี่ยนแปลงนั้นใหม่หมดนะครับสำหรับ MG5 นะฮะตั้งแต่ท่านั่ง เบาะคนขับสามารถที่จะปรับเลื่อนได้ด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับสูงปรับต่ำเอนสามารถทำได้หมดนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะฮะเป็น D-shape ด้านล่างก็จะเป็นทรงตัดนะฮะขณะที่มีการตกแต่งแบบ 3D Diamond นะครับแฝงไว้ทุกๆสัดส่วนนะครับทั้ง ทีมตัวตกแต่งแดชบอร์ดนะฮะทั้งช่องแอร์นะครับก็เป็น 3D Diamond ทั้งฝาครอบลำโพง สัดส่วนต่างๆก็ถือว่าเป็นแนวใหม่ของดีไซน์ที่ค่อนข้างลงตัวขณะกันเดียวกับที่เบาะนั่งที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ในตัวท็อปจะเป็นแบบ two-tone มีสีแดงสีขาวเข้ามาตัดด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่จะแสดงถึงความเป็นตัวท็อปนะครับได้ก็คือเรื่องของสลูปครับ MG กับสลูปนี่เป็นเสมือนของคู่กันแล้วนะฮะเป็นสเปคติดตัวมาจากโรงงาน แล้วก็การตกแต่งภายในจะเห็นว่ามีการเล่นลวดลายเป็นธีม 3D Diamond นะครับเกือบทุกสัดส่วนเลยนะครับทั้งช่องแอร์ทั้งเรื่องของฝาครอบลำโพงอันนี้จะเห็นได้ชัดเจน ตำแหน่งของพวงมาลัยตำแหน่งของเกียร์ นะฮะอันนี้ก็ถือว่าปรับเปลี่ยนให้มีความสะดวกทั้ง วางศอกตัวตำแหน่งการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เรื่องของตำแหน่งเกียร์นะครับ คันเปลี่ยนเกียร์ ค่อนข้างสั้นแต่ว่า ดีไซน์ให้รับกับอุ้งมือนะครับพร้อมทั้งแนวแขนที่สามารถพักได้ด้วย ในจังหวะที่เราเปลี่ยนจากเกียร์ D นะครับมาเป็น S หรือตำแหน่งสปอร์ตเนี่ยแผงจอ Infotainment ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยก็เรียกว่าให้ความร้อนแรงไปตาม โปรแกรมการขับเคลื่อนโหมดการขับเคลื่อนที่เราเรียกนะครับพร้อมทั้งสามารถที่จะปรับบวกลบ เป็นแบบกึ่ง แมนนวลก็ได้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็น ความ ไฮเทคความทันสมัยที่ MG5 นั้นบรรจุไว้ให้ นอกเหนือจากเรื่องของ Parking เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมี ออโต้โฮนะฮะอันนี้ก็ติดตั้งมาให้พร้อมจะมีช่อง USB ทั้ง 2 ช่องนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่อง ปรับอากาศด้วยก็ถือว่ามีมาพร้อมสรรพขณะเดียวกับที่ แอร์นั้นเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะก็ สามารถที่จะตรวจสอบ เรื่องของสภาพอากาศเรื่องของข้อมูลต่างๆได้อย่างครบครันระหว่างการเดินทางครับ ฟีเจอร์ใหม่นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาใน MG5 ก็คือเรื่องของ หนึ่งใน ฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมจาก iSmart เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับให้ สั่งงานเจ้ารถคันนี้นอกเหนือไปจากการสั่งเปิดปิดประตูหรือว่าเปิดเครื่องปรับอากาศแล้วคือสามารถที่จะสตาร์ท รถได้ด้วยเท่ากับเราไม่จำเป็นที่จะต้องพกตลับกุญแจแบบนี้ นะครับหรืออาจจะลืมหรืออาจจะทำหายแต่ถ้ามีเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ของเรา ยังมีแบตนะฮะเราก็สามารถที่จะสั่งสตาร์ทรถ โดย ผ่านยืนยันตัวตนผ่าน แอป iSmart ในโทรศัพท์นี่แหละครับเพื่อเป็นเสมือน digital key ครับ นอกจากไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ LED ทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำแน่นอนครับ สวดทรงองค์เอวแบบคูเป้ดีไซน์สอดรับกับไฟท้ายที่มาในสไตล์ 3D เป็น LED แนวตั้งแล้วก็ 3 มิติเช่นกันด้วยครับ เรื่องของขุมพลังนะครับของ MG5 หรือว่า MG5 เนี่ยยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบวางตามแนวขวางนะครับ ขนาด 1.5 ลิตร ไม่มีระบบอัดอากาศนะครับพละกำลังก็ 114 แรงม้านะฮะสำหรับแรงบิดก็ 150 นิวตันเมตร ส่งกำลังนะครับไปยังล้อคู่หน้า ผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT 8 สปีด MG5 ใช้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะเลือกตั้งได้นะครับ ทั้งแบบ normal แบบ unbrand นะครับ หรือว่าแบบ dynamic ก็สามารถที่จะเลือกปรับเซตได้ครับ พวงมาลัยนั้นเรียกว่าเป็นแบบ multifunction ขนาดวงพอดีแล้วก็เป็นแบบ D shape นะฮะ มองผ่าน ครึ่งบนไปก็จะเจอกับ หน้าจอที่บอกข้อมูลต่างๆครบครัน นอกจากรูปทรงที่เป็นแบบ คูเป้ดีไซน์แล้วนะครับล้อแม็กก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นแบบ 5 ก้าน two-tone นะครับมีดำตัดกับเรื่องของสีเงินขัดมันแล้วก็จะมี เรียกว่าสไตล์ 3D ส่งมาถึง ลวดลายของล้อแม็กด้วยขนาดเดียวกับที่ยางนั้นเป็นยางเรเดียนใช้ขนาด 215 50 R17 ก็ถือว่าเป็นสเปคที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวขณะที่ด้านหลังก็ยังเป็นดิสเบรกด้วยก็ถือว่ามาครั้งนี้ดูดีไซน์กลมกลืนแล้วก็พร้อมสับทีเดียวครับ